สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามนะครับชมช่องสาวกินคำบ้านเฮา บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศก็สบายดีเบิดทุกท่านเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวกินคำก็ลงมาเอาขวัญข้าวพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากว่ามื้อวานนี่เป็นอ่าบุญกองข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยมื้อนี้เฮาก็มื้อวานนี้เฮาเอาข้าวมาโฮมอยู่ในวัดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้น่ะตื่นเช้ามาเฮาก็ลงมาใส่บาตรแล้วก็เอ่อเป็นเป็นมื้อเป็นเดือนสามของไม้สี่ค่ำเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะก็มื้อวานนี้เป็นเดือนสามออกไม้สามค่ำแต่ว่ามื้อนี้น่ะเป็นเดือนสามออกไม้สี่ค่ำมื้อออกไม้สี่ค่ำเฮาสิลงมาเอาขอนข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ลงมาใส่บาตรตอนเช้าเลยเนาะก็คือเป็นอันจบสิ้นตอนบุญยามมื้อเช้านะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อมื้อวานนี้เฮาเอาข้าวลงมาโฮมแต่ว่ามื้อนี้นะเฮาเอาลงมาเอาขอนข้าวมาตอนสิขึ้นไปเฮาก็ อ่าเอาข้าวขึ้นไปนำจักกำจักหยิบก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอาขึ้นไปเฮ็ดขอนข้าวเนาะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมบรรยากาศภายในวัดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนเช้าเนาะมื้อนี้ก็เย็นเย็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังแม่นจักองศาเนาะเย็นมื้อนี้ก็เนาะเดี๋ยวไปติดตามรับชมอยู่ภายในวัดพ่อแม่ คนก็ ลงมาก็หลายเติบเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเกือบฮอบหัวแจกเนาะ อืม ก็นั่งอยู่นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง หลายเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเกือบฮอบหัวแจกเลยเนาะ สุดพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสาวกินค่ำสิ ย่างพาย่างเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ลงมาเอาขอนเข่าหลายเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ลงมาเอาขอนเข่าก็หลายสมควรเติบเนาะ เมื่อวานนี่ก็หลายมื้อนี้ก็ลงมาเอาขอนเข่าก็ส่วนหลายก็สิเป็นมีแต่ผู้เฒ่าเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่ามื้อวานนี่นะมี วัยรุ่นแล้วก็เด็กน้อยนำเนาะก็คือหลายนะพ่อแม่พี่น้องมาแห่บดแห่นาคเนาะแต่ว่ามื้อนี้นั่น ลงมาเอาขวัญข้าวก็ส่วนหลายก็สิลงมาแต่เฮือนละคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีแต่บ้านตัวเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็เฮาก็สินั่งเป็นแถวแล้วก็ท่าให้อัน อ่ายาคูเพิ่นลงมาบิณฑบาตเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิไปนั่งท่ายาคูลงมาบิณฑบาตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ฮัลโหล
เพิ่นก็สิเอาข้าวลงมาโฮมกันอยู่นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาข้าวลงมาโฮมไว้นี่ ผู้ใดมาสวยก็มาตั้งอยู่ดุมเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นกองข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันกองข้าวที่ว่าเพิ่นโฮมเมื่อวานนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลายเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพิ่นลงมาเอาขอนข้าวก็สิมี สินผืนแพรวาเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วมียอดอ้อยยอดคูน เนาะแล้วก็ยอดกล้วยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะลงมาเอาขอนข้าวแล้วก็มีแนวอยู่แนวกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ว่าอยู่ในกระหยังเพิ่นเนาะคือว่า คือมารับต้อนว่าซั่นซะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมารับต้อนเอาขอนข้าวขึ้นเล้าเนาะ เดี๋ยวเราก็สิรอติดตามบัดเพิ่นใส่บาตรเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วเพิ่นก็สิมานั่งสวดอยู่กองขอนข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสาวกินคำสิถ่ายให้เบิ่งใหม่อีกเทื่อหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เออถ้าเข่าลูก เออถ้าว่า แล้วแล้วก็เอาย่อขึ้นมาหลดวันนี้ รับอันเครื่องบริโภคใส่บาตรให้เพิ่นเด้อเอออันนี้ก็ขอขอย้ำเติม เออขอขอย้ำเติมเด้อ เออเอา อันนี้ก็ พละลงทั้งตารางเออ
พระเพิ่นก็เริ่มลงมาบิณฑบาตได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
บอกว่า อาจารย์มาเน้นได้ เอาเอาบาตรมาให้ครูบาเนี่ยเพิ่นบ่ได้ถือบาตรอ้าบาตรเพิ่นปฏิเด้อ
อยู่ลาวเราเพิ่นฮ้องครูบาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออเอามา ให้เพิ่นในเด้อยังยังจะองค์อ่ะยังสองหน่วยเนาะ ยังสองเนาะ เออเอาสองเอาสอง เออสามเณรอยู่ทั้งกุฏิสามเณรวัดโค เออเอาบาตรลงให้ครูบาเนี่ยเพิ่นบ่ได้ถือบาตรมา <laughs> เออเอา
ก็บ่ได้มีแต่ครูบาอยู่บ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็นิมนต์มาแต่บ้านอื่นนำเนาะ
อาจจะด่วนในเด้อ เออ ฮะ เออบ่ได้ถือบาตร
อ่าเนื่องจากว่าเป็นบุญกองข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อาสามเณรเด้อสามเณรบ้านโคกวัดบ้านโคกเนาะ
เพิ่นก็เลย
เออเอาบาตรลงมาให้เพิ่นสองหน่วย เออได้คือกันได้เบิด เออ เออ ไม่ยิ่งก็ได้เนาะ เออคะแนนจะให้หมามากินได้ <laughs> เออ เออเอาเอามาพี่เด้อมาทั้งทั้งทั้งขุนพี่เด้อเออเอามาเทศให้เพิ่น เออ หาบาทนี่อยู่ที่บาทเนาะเออบาทบ้านเฮา
บ่พอได้เสียเงิน
เออ
บ่พอบ่พอสามพันหรอ
ได้อยู่บ่บาทเนาะบ้านเฮาเด้อ เออเอามาให้เพิ่นแน่จักสองหน่วยเพิ่นบ่ได้ถือมา
จักบาท
เออบาทเนาะ
เช้า ผู้ตัวเช้าเขาจะมาเรียน สาว
สาวบาย
บ่พอได้เงินแต่เนาะได้สามพัน
เงิน เงินบ่พอเพิ่นว่าบ่ <laughs> สิบเก้าองค์เนาะ สิบเก้าซาวองค์บ่ ซาวองค์
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า สาวสาวเอ็ด
สิบเอ็ดองค์สิบเอ็ดองค์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะลงมาบิณฑบาตเนาะ เพิ่นก็กำลังบิณฑบาตเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ลงมาบิณฑบาตอยู่ลุ่มเนาะ มีอ่า ครูบาอยู่ประมาณสิบปลายองค์นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า อ่ามีจั่วพร้อมเนาะ มีจั่วพร้อม ก็เลยฮอดอยู่ สิบเอ็ด องค์เนาะเพิ่นว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศตอนเช้าก็หนาวหนาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีลมพร้อมเนาะ เพิ่นก็สิใส่ไปเรื่อยๆจนฮอบพู้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แบ้ก็เป็นแบ้อยู่ในวัดเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นแบ้ยาพ่อเนาะ มีคนลงมาถวายเพิ่นก็เลี้ยงไว้นี่เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าอยากเหลื่อมแหน่เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าย้อนแสงเนาะเพราะว่ายามมื้อเช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าตอนนี้ก็อากาศตอนเช้าเจ็ดโมงกว่าๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ลมก็แรงแรงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพิ่นก็มี ผู้ใหญ่ผู้ชายเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ถือกระสอบ รอไว้เตรียมท่า อันใส่ ของที่ว่าเพิ่นใส่บาตรเนาะพ่อแม่พี่น้องมันเต็มบาตรเนาะ
พี่น้อง เออแม่เคยแกงผ้าเข่า เออในเวียกวัดนี่นะ เออผ้าเข่าทำยาพาน เออก็ยาก็เอาได้ดีละเนาะ เออ อ่าคันคันบอกว่าถ้าได้แกงกะยกยกเอาได้นี่ไปให้เพิ่น เด้อ
บรรยากาศตอนเช้าๆหนาวหนาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะลมแรงแรงเนาะ
ไล่เบิดทุกคน สามสามสี่พันหมอน้อย
จังยาวัติภานังสารนังกัจจามิตุติตติยัมปิพุทธังอายุวัฒนัง เตเทริตังยาวัติภานังสารนังกัจจาเท่าให้และเท่าหน้า จึงไปหาน้ำฟองและน้ำไฟมากวดไฟเพื่องเขีย จึงบอกเมียนแกงแก้วอันอยู่ในเรื่องให้หาเราข้าวต้มและกอกยาหาลุงตาและพี่น้อง เอาอะไรปองของขึ้นในเป็นขวางแล้วจึงไปคนขวยหาเมียงหมากมีตังตองอ่อนและตองเขียวมีตังพูนยอกยอนมีตังจงจันปูหอมห้อมตามภาษาของโลกมีตังใจผู้ออก กอระบวนศาสตร์อันพ้วนกุลามีตังเดชกันลาเกี้ยวไฟเหนียมย่อจากลามีตังเสียผาอาพรขาวดีมีทั้งเสี้ยมสีติดไตมีทั้งไฟมงคลมีทั้งบงและยังตั้งไว้สั้นนอนเดียดาดาด เวียนไฟเหลือตาเดียวนางหัวปักไว้ที่เจ๋เราให้เงาสั่นเนาะ เออเอาอดใจเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นก็เริ่มเอาอัน
เออบุญบ้านเฮาเนาะ
ข้าวเนาะค้อนข้าวขึ้นเฮือนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ ค่อยไปค่อยมาแล้วล่ะเออ
ก็คือเพิ่นสวดแล้วแล้วเพิ่นก็เอาค้อนข้าวกำแล้วบ่ ท่านได้กำบ่ สวดแล้วแล้วเพิ่นก็สิเอาอ่า ต้นอ้อยต้นอ่า กล้วยแล้วก็พวกกระตากระหยังขึ้นไปเฮือนไปไว้เล้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ อันนี้ก็ ก็ว่าแค่น้ำกันนอพี่น้องเด้อ เออไผ่มงคลแล้วคนก็จะได้ เออแล้วคนก็ว่าเอาไปอย่างว่ากันเนาะ
แล้วก็ กำเข่าขึ้นไปจักกำจักไหลเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะขึ้นไปไว้เนาะเอาค้อนเข่าขึ้นไปเนาะ
เออกินไป ปลูกใส่ไม้ ว่าห่อเคยตักกกแห่ เออ เออเป็นไผ่พวกแห่กันแบ่งปันกันเด้อพี่น้อง เออเอาไปผูกไปที่รักแล้วก็ผูกใส่ไม้ไปไปซักวาง
สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละเนาะ
เออมาให้ซักวันเคยเคยตักกกแห่ว่าฉันเนาะเออเพราะว่าให้จะได้ความไข่มา เออเออให้มงคลส่วนของเขาเออแล้วเออแล้วคนจะได้รับหลายมงคลเออให้ชูนขวัญเขา
ก็เป็นอันเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็สิเอาค้อนเข่าขึ้นไปเมียนเหล้าเนาะบัดนี้เนาะบัดนี้เฮาเอาค้อนเข่าขึ้นไปเมียนเหล้าได้อันอันตามอันที่เพิ่นเว้าว่าถ้าออกจากวัดแล้วบ่ให้เว้ากับไผเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ก็เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งเนาะก็คือให้เฮาถือไปจนฮอดเหล้าเลยบ่ให้เฮาเว้ากับไผนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็สิต้องอ่าถือค้อนเข่าแล้วก็เมื่อฮอดเหล้าแล้วก็ให้ค้อนเข่าอยู่นำเฮาตลอดตั้งแต่ อยู่วัดจนฮอดเฮือนว่าซั่นซะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็สาวกินค่ำสิขอตัวเอาค้อนเข่าเมื่อไว้เฮือนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาเมื่อไว้ในเล้าเลยเนาะก็เป็น อันจบเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับบุญเดือนสามออกไม้สามค่ำบุญกองเข่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไว้ขึ้นมาเทิงในการเงินในการไม่ออกเด้อ
สำหรับมื้อนี้เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนไปพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ เอา เอาเชิญในการผู้อยู่ตารางนะเอาก็ขึ้นมายาก
ก็ขอกล่าวคำว่าสบายด
เออเอาออกให้กันแน่เนาะ
ี